ราคาเงินสดนะ ลดให้เลยเหลือเพียง 539,000 บาทนะเงินสดนะ 539,000 บาท แต่เราพิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ขอยอดจัด 300,000 ขึ้นไป หรือถ้าใครเครดิตดีจะจัดเต็มฟรีดาวน์ก็ไม่ว่ากันนะฮะ ใครที่จัดไฟแนนซ์ลดได้เลยเหลือเพียง 499,000 บาท
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำสู้โควิด MIDYEARSALE เหลือเพียง 499,000 บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์วันนี้ ฟรีค่าดำเนินการจัดโอน และฟรีค่าประกันภัย โชคครั้งที่ 3 จัดไฟแนนซ์กับ TTB ออกรถวันนี้ขับฟรี 90 วัน
สวัสดีครับ พบกับนัท19 ศิปกรรถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนนะเรายังคงอยู่กับสุดยอดรถ city car ขนาดเล็กจากค่าย Honda นะฮะสืบเนื่องจากคลิป City Day เดี๋ยววันนี้เอาคันที่ยังไม่ได้ล้างในวันนั้นนะฮะวันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บงานเรียบร้อยแล้วเอามาให้ดูกันเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Honda City 1.5 V Plus ไม่ 5,000 กลับมาอีกแล้วนะครับ สุดยอดรถ city car ขนาดเล็กจากค่าย Honda นะ มาด้วยสีขาวเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 V Plus นะครับ หรือตัวรองท็อป ออกห้างป้ายแดงนะ 689,000 บาทนะโดดเด่นด้วยรูปทรงที่ค่อนข้างเท่นะ รวมถึงห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้าง และใช้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะ เหมาะสำหรับการใช้งานที่หลากหลายทั้งในเมืองและนอกเมือง คันนี้นะฮะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะแต่เป็นรถยึดจากลูกค้าท่านแรกที่ผ่อนไม่ไหว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยนะฮะเป็นรถประมูลจากบริษัท Honda Leasing อีกเช่นเคยนะฮะมาด้วยเลขไมล์ที่น้อยเหลือเชื่อเลยนะ 5,000 กิโลเมตรแท้ๆเช็คศูนย์ให้แล้วนะว่าไมล์ตรงไมล์แท้แน่นอนโมเดลผลิตนะฮะ 2018 จดทะเบียนก็ 2018 เพราะฉะนั้นได้กระจังหน้าแบบใหม่ Minor Change แล้วนะฮะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งใหญ่ๆ โลโก้ใหญ่ๆ สวยงาม เดี๋ยววันนี้มันมีดียังไง ไปดูรอบคันกันก่อนเลยไปเรามาเริ่มกันจากรอบคันกันก่อนเลยนะฮะ คันนี้กระจังหน้าใหม่ Minor Change นะครับ โอ้โห พอออกแดดนี่เงางามวิบวับวิบวับนะครับ สวยงามมากๆนะฮะ ตัว body บอกเลยว่าตอนนี้เข้ามาอาจจะมีริ้วมีรอยบ้าง แต่ไม่เยอะนะฮะ ไม่น่าเกิน 3 ชิ้น ตอนนี้ก็เก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่น่าเกิน 3 ชิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผิวพรรณตอนนี้สดใสสวยงามออกแดดก็เงางาม วิบวับวิบวับเปล่งปลั่งเป็นประกาย ไฟหน้านะครับเป็นโคม multi-reflector พร้อมกับไฟ daytime running light นะครับ ไฟตัดหมอกไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นตัวรองท็อปนะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับ ล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 15 ยางให้มาที่เบอร์ 17565 R15 ล้อแม็ก 4 รูพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้ามาในสไตล์หน้าเงาร่องสีเทาเข้มนะฮะ เป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยังอยู่ในสภาพสวยงามดีนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเนาะก็เรียบร้อยสวยงามดี ยางเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ เป็นยางของ Michelin Energy นะฮะ ยางพร้อมตัวรถนะฮะ สัปดาห์ที่ 25 ปี 2018 นะครับ แต่รถเนี่ยใช้แค่ 5,000 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นดอกยางเนี่ยยังสวยยังคมยังลึกยังนิ่มนะ ใช้ได้อีก 3 ปี สบายๆ ฟิล์มรอบคันมีให้เรียบร้อยแล้ว หลังคาเดิมๆไม่ได้ยุ่งอะไรนะจ๊ะ ผิวพรรณบางๆ เดิมๆล้างให้อย่างเดียว เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม กระจกเดิมของ Honda พร้อมกับฟิล์มรอบคัน มือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บาน มีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry มาให้ ผิวพรรณตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย ประตูรู้สึกไม่ได้ทำนะฮะ ประตูนี่เดิม เท่าที่จำได้มีแค่กันชนหน้า หลังนะ กันชนหน้าหลัง ฝาโปร่งนิดหน่อยนะ ที่เหลือก็เดิมหมดนะฮะ ถือว่าเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกนะฮะ ล้อแม็กเรียบร้อยสวยงาม ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับ ยางพร้อมตัวรถนะ ปลายปี 18 แต่ดอกยังสวยแน่นอน ยังคมยังนิ่ม เพราะว่าวิ่งแค่ 5,000 กิโลเมตร ใช้ได้อีก 3 ปี สบายๆ ด้านหลังนะครับ มีฟิล์มมีไล่ฝ้ามาให้กระจกเดิมของ Honda ไฟท้ายสวยงามเรียบร้อย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะครับ ผิวพรรณถือว่ายังบางๆใสๆนะจ๊ะ ตรงนี้เดิมหมดนะ กันชนก็ใสๆบางๆนะครับ ด้านหลังนะฮะ ไม่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ เพราะว่าเขาให้กล้องมองหลังมาแล้ว อันนี้สเปคเดิมจากโรงงานนะ ตัว V Plus จะมีกล้องหลังมาให้นะครับ ผิวพรรณโดยรวมถือว่ายังบางๆมากๆนะครับ ไฟท้ายเรียบร้อยดีสวยงามนะฮะ ผิวพรรณถือว่าบางๆใสๆเคาะไปยังบางๆป้องๆจ้องๆนะล้อแม็กนะครับ โอ้ดูโดยรวมแล้วขับเก่งเหมือนกันนะ ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยนะฮะ เราดูมา 3 ล้อแล้วเนี่ยเรียบร้อยหมดทุกล้อเลย ด้านหลังเป็นดรัมเบรกยางนะครับ ใหม่แน่นอนนะฮะ แม้ว่าจะ ผลิตพร้อมตัวรถนะฮะแต่ว่าวิ่งแค่ 5,000 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นยางดอกยังลึกยังสวยยังคมยังนิ่มนะครับผิวพรรณฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะเพราะรถใช้น้อยก็ไม่ค่อยมีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับมือจับโครเมียมมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ฟิล์มรอบคันกระจกเดิมของ Honda นะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับล้อหน้าซ้ายก็เรียบร้อยอีกเช่นเดียวกันไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้วยสภาพยางก็ใช้ได้อีก3ปีสบายๆเพราะว่าดอกยังลึกมากๆกระจกเดิมของ Honda หมดเลยนะครับพร้อมกับฟิล์มรอบคันนะภาษีหมดตุลานะฮะก็ไปตามนี้ก่อนเนาะยังเหลืออีก3เดือนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างหลักกันต่อเลยอ่ะเรามาต่อกันที่โครงสร้างหลักกันต่อเลยนะครับคันนี้เปิดมาแล้วนะฮะก็ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะฮะประตูเดิมไม่มีรอยถอดนะฮะ marking หัวน็อต แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นนะครับ ที่เสากันต่อที่เสาคนขับสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะฮะ ตึดตึดตึดเสาตรงนี้บ้างเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวอยู่ครบเลยตลอดทั้งแนวนี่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 นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับเรียบเนียนสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับเรียบเนียนสวยงามหัวน็อตเดิมไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยถอดหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น โอเคประตูหลังขวากันต่อนะครับ ซอกในประตูเดิมหมดนะฮะตัวอักษรคมกริบ marking หัวน็อตยังอยู่ครบตัวอักษรคมกริบเม็ดอาร์คกันต่อเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเลยนะฮะ อ่ะด้านบนกันบ้างเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์ค อยู่ครบและสวยงามนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะ อ่ะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนี่สวยงามนะฮะ marking หัวน็อตยังอยู่แต้มสี marking ยังอยู่นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูฝาโปร่งหลัง นะครับอย่างที่บอกจุดขายของ Honda City คือพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างใหญ่ จุของได้ค่อนข้างเยอะนะเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกันนะฮะทั้งความลึกความสูงและความกว้างโอ้ถือว่าเป็นห้องเก็บสัมภาระที่ใหญ่โตมากๆนะฮะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้3ใบถุงก๊อฟ3ใบโอ้สบายๆเลยนะฮะดูตะเข็บกันก่อนนะตะเข็บเดิมนะฮะเรารีวิวกี่คันกี่คันก็หน้าตาแบบนี้หมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับหน้าตาเหมือนกันเลยตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเม็ดอาร์คสวยงามกระจกเดิมของ Honda ฝาโปร่งไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบตะเข็บฝาโปร่งเดินตรงแนวแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงา มนะครับสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนตรงแนวและนิ่มๆอาจจิ้มนิดนึงแล้วกันยังนิ่มอยู่มุดกันนิดนึงนะครับด้านหลังก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้รูกลมคมกริบรูคมเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอดน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบพรมพื้นสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยไม่ฉีกขาดถือว่าใช้รักษามากๆล้ออะไหล่หน้าตาเหมือนกันทุกคันเลยนะครับเปิดมาต้องหน้าตาแบบนี้คือเป็นล้อกระทะนะฮะยังไม่เคยใช้งานแน่นอนนะฮะ อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงมีครบผิวพรรณแห้งๆเดิมๆไม่มีร่องรอยของน้ำท่วมไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือไม่มีร่องรอยของการติดแก๊สเครื่องเดิมๆเลยนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบแนวซิลิโคนเปิดกี่คลิปกี่คลิปก็หน้าตาแบบนี้หมดนะครับโอเคสวยงามประตูหลังซ้ายกันต่อนะครับสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะ เม็ดอาร์คอึบถือว่ายังเหนียว เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะ ต่อไป เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะอ่ะที่เสาซอกประตูดูกันเองละกันนะฮะ เดิมๆซ้ายขวาหน้าตาแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับหัวน็อต ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น หัวน็อตไม่มีรอยพ่นและไม่มีรอยถอดแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกานะครับบ่งบอกเลขเครื่องนะ L15 Z16123066 เลขตัวถัง MRHGM ลงท้ายด้วย 1105967 ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่น marking จุดต่างๆยังอยู่ครบ เม็ดอาร์คดูตรงนี้แล้วกันเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะสวยงามตลอดทั้งแนว นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ marking หัวน็อตยังอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับไปเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะว่า ปี 2018 ไมล์ 5,000 สภาพจะสวยขนาดไหนนะครับกับ 1.5 V Plus คันนี้เปิดมาแล้ว หน้าตาเหมือนกันหมดทุกคันหมดทุกคลิปเลยนะฮะ ไม่เชื่อไปเปิดดูคลิปอื่นรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยคนละคันกันหมดนะฮะแต่เปิดมานี่เหมือนกันเป๊ะเลยฮะคันนี้นะมาด้วยเครื่องยนต์ VTEC 1.5 ลิตร 117 แรงม้าพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะฮะอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรรองรับเชื้อเพลิงได้ครบหมดทุกอย่างเลยนะฮะทั้ง E20 E80 15 แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สไมล์แค่ 5,000 กิโลเมตร หน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคันหน้าเดิมหมดทุกอย่างเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะมันอย่าว่าแต่ซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะกี่คลิปกี่คลิปไปเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะฮะเบ้าโช้คจะหน้าตาแบบนี้หมดเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆเดิมๆมีเบรก ABS ให้ด้วยแต้มสี marking ยังอยู่ครบทุกจุดแชสซีสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ marking จุดต่างๆซอกในดูได้เลยฮะสภาพใสๆส่วนใหญ่ใช้แต่ในเมืองนะครับคานหน้ารุ่นนี้มีพลาสติกบางให้ดูตรงนี้ละกันนะรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบไดชาร์จเดิมของ Honda หม้อน้ำเดิมของ Honda นะครับแต้มสีจุดต่างๆยังอยู่ครบสภาพเครื่อง 99% เลยนะฮะ เลขเครื่องนะจากตรงนี้เราจะเห็น L15Z1 อะไรก็ไม่รู้นะตรวจให้แล้วตรงกับในเล่มแน่นอนนะครับรูกลมคมกริบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามแชสซีสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะรูกลมสภาพเครื่องสภาพเกียร์ซอกในใสๆแผ่นกันร้อนไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับเบ้าโช้ครูกลมรูกลมเม็ดอาร์ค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 และแนวซิลิโคนซ้ายขวาหน้าตาต้องเหมือนกันนะฮะซอกในเดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบ เอ้ยไม่ใช่รูเดี๋ยวเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับซอกในก็เดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบฝาโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยแก้ไม่เคยพ่นรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามนิ่มๆอาจจิ้มนิดหนึ่งละกันรูกลมรูกลมรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะรูกลมนะฮะรูกลมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะรูกลมรูกลมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะฮะรูคมรูกลมโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับไปอ่ะสเปคเดิมจริงๆรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะฮะ เบาะหนังที่ท่านเห็นอยู่นี้ ไม่ใช่ของกับผมของเจ้าของท่านเดิมให้มานะฮะแต่ว่ายังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีเพราะว่าใช้แค่ 5,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนใหญ่สเปคโชว์รูมที่เขาทำแถมลูกค้าก็จะเป็นหนังเทียม PVC คันนี้เลือกใช้หนังเทียม PVC สีดำล้วนๆได้ก็สีดำนะพวงมาลัยสวยงามเรียบร้อยดีนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเพราะว่าใช้แค่ 5,000 โลโก้ก็สวยงาม นะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีมีลำโพงเสียงแหลมให้ด้วยนะแผงโครงแผงข้างอะไรก็เรียบร้อยนะฮะละเอียดงานละเอียดดีใช้ได้นะครับ ดูกันไปยาวๆนะฮะกระจกเดิมของ Honda นะครับพร้อมฟิล์มรอบคันไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะรถใช้แค่ 5,000 กิโลเมตรสภาพเบาะก็ยังเรียบร้อยสวยงามดีนะฮะอันนี้สเปคของเจ้าของโชว์รูม ที่ขายตั้งแต่เจ้าของคนแรกนะครับ ทำมาก็ ไปตามนี้นะเพราะยังสวยมากๆนะครับฝั่งนี้ก็ดูกันไปยาวๆอันนี้เติมอะไรเนี่ยเติม E85 ก็ได้นะ อ่ะ ดูกันไปยาวๆฮะสภาพเบาะใสๆสวยๆเลยนะครับ ใสๆและสวยๆนะครับ ดูนั้นได้เลยนะฮะนะสภาพเบาะเดิมๆเลยนะพลาสติกยังไม่แกะเลยนะฮะ marking ยังอยู่ครบสภาพเนื้อเบาะถือว่าสวยงามเรียบร้อยสีดำล้วนๆโอเคเดี๋ยวไปลองขับดีกว่าไปมาลองขับกันเลยนะฮะ สำหรับ 2018.5 V Plus ก็มีปุ่มสตาร์ทกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองก็มีให้ครบนะฮะ มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายด้วยเปิดแอร์ก่อนเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะล้อเลื่อนปรับความแรงได้ประมาณ7ระดับปรับอุณหภูมิได้แบบดิจิตอลนะครับ ปรับทิศทางอะไรได้หลากหลายรูปแบบนะครับมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังและระบบแอร์ออโต้ใช้งานง่ายๆสบายๆนะครับ เลขไมล์ 5,000 กิโลเมตรแท้ๆเลยนะครับ เช็คศูนย์ให้แล้วว่าไมล์ตรงแน่นอน 5,000 กิโลเมตรด้านหน้าก่อนคอนโซลด้านหน้ามาด้วยสีดำล้วนๆเป็นพลาสติกนะฮะล้วนๆก็ สมบูรณ์เรียบร้อยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะฮะรถนี้10คันนี้สภาพแบบนี้หมดเลยกริบๆใสๆเนียนๆ ตัดกับวัสดุพลาสติกสีเทาควันบุหรี่ดูแล้วก็ให้อารมณ์ความดุความสปอร์ตความเข้มนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะวัสดุต่างๆยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีพวงมาลัยนะฮะสีดำล้วนเลยตัดกับวัสดุสีเทาควันบุหรี่ยังอยู่ในสภาพกริบกริบต้องใช้คำว่ากริบกริบเลยนะฮะ Cruise Control ไม่มีนะแต่ว่าให้ Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์มาให้นะครับโลโก้สวยงามไม่ลอกไม่เปื่อยนะครับสวยงามมากๆระบบความปลอดภัย Airbag คู่พร้อมกับเบรก ABS นะครับหน้าจอระบบสัมผัสของเดิมจากโรงงานให้มานะฮะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะครับ เล่น FM AM ต่อโทรศัพท์นะครับต่อ Bluetooth นะฮะแล้วก็มี HDMI USB AUX มีให้ครบเลยแล้วก็เป็นกล้องมองหลังในตัวนะของโรงงานให้มาแบบ3มุมมองนะครับ ทั้งเลนส์ธรรมดาเลนส์วายมองจากด้านบนมีให้ครบเลยนะครับเนี่ยใช้งาน ง่ายๆสบายๆระบบแอร์ดิจิตอลพูดถึงไปแล้วรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบทั่วไปนะครับ1รูตรงนี้ร่องวางแก้วน้ำเท่ๆระบบเกียร์นะฮะหน้าตาคล้าย Honda Jazz เป็น CVT นะฮะก็ใช้งานง่ายๆหัวเกียร์ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรวัสดุภายในไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะที่วางของถือว่ากริบมากเนียนมากนะฮะสวยงามเนียนเบรกมือแบบธรรมดาทั่วๆไป ร่องวางแก้วน้ำก็สวยงามเรียบร้อยดี ด้านหลังนะฮะพื้นที่รถโดยสารด้านหลังถือว่ากว้างสบายนะฮะนั่งแล้วไม่อึดอัดเบาะปรับเอนองศาได้พอสมควรไม่ได้ปรับนะมันเอนองศามาอยู่แล้วแต่ถือว่านั่งสบาย เพดานโอ้สุดยอดมากฮะมีไฟส่องสว่างมาให้นะแล้วก็ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะไม่มีจงไม่มีเจิมอะไรโชคดีมากเลยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะพี่น้องโอ้โหยังไม่แกะเลยนะฮะ ผู้ชายขับโปเนี่ยนะยังไม่ได้แกะเลยนะ 5,000 โลนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะอันนี้อารมณ์แบบคนโสดขับคนเดียวถ้าจะผู้ชายขับด้วยมั้งเนี่ยด้านข้างกันบ้างด้านข้างมีปุ่มโหมดการขับขี่แบบประหยัดหรือ Econ Mode นะฮะกระจกไฟฟ้า4บานที่คนขับเป็นแบบออโต้แล้วก็กระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้าปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้า central lock ใช้งานได้ตามปกตินะฮะ มีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ด้วยนะครับคันนี้เจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างเนี่ยเช็คไปเมื่อตอนออกรถแรกๆตอนเช็คไป1ครั้งนะตอน 2,000 กิโลเมตร นะครับก็เลยกำหนดมาพอสมควรแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปอย่างเดียวนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนออกรถผมเช็คระยะซ้ำให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ท่านผู้ชมฟรีละกันคันนี้รถมาจากจังหวัดภูเก็ตนะฮะ ส่งเข้าประกวดโดย Honda Leasing นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรไม่มี รถยึด รถประมูลบอกก่อนว่าบางทีต้องวัดดวงนะฮะคันนี้ไม่มี นะครับแต่ภาษี ขาดตุลาเปล่าเนี่ย ภาษีหมดอีกทีตุลาคมนะฮะพรบ ต่อให้แล้วนี่พรบหมดกรกฎาคมปีหน้านะฮะพรบหมดปีหน้า นะ ภาษีหมดตุลานะ ภาษีหมดตุลา นะครับ คันนี้บุ๊กไม่มีนะฮะแต่เราเช็คให้แล้วนะโทรเข้าศูนย์ให้เรียบร้อยว่าไมล์ตรงแน่นอน 5,000 กิโลเมตรแล้วก็เช็คระยะไปครั้งหนึ่งตอน 2,000 กว่าโลคันนี้นะฮะโมเดลผลิตปี 2018 นะครับจดทะเบียนตุลาคม 2018 ยึดมาจากจังหวัดภูเก็ตนะฮะรถบ้านมือแรกนะแต่ว่าเป็นรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวเป็นลูกค้าของ Honda Leasing สีขาวเดิมแบบทัฟเฟอร์ต้าไว้นะฮะเครื่อง 1,500 ซีซี 117 แรงม้าเบนซินเดิมๆล้วนๆนะครับเลขเครื่องลงท้ายด้วย 6123066 เลขตัวถังลงท้ายด้วย T105967 อะไรเนี่ย 105967 นะจะต้องตรงกับแผ่นเพลทข้างรถนะครับ เดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้เลยนะฮะรถมือแรกนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนมือเนี่ยใช้ภูเก็ตเนาะอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันเลย อ่ะรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราก็รีวิวกันบ่อยมากๆนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของ ช่วงล่างที่ยึดเกาะถนนนะฮะใช้เครื่องยนต์ที่ มีขนาด กำลังพอเหมาะพอดี คือเป็นเครื่อง 1,500 นะฮะ แล้วก็ iVTEC ด้วย แล้วก็ใช้งานได้ยืดหยุ่นนะฮะ ทั้งในเมืองและก็นอกเมืองนะครับ อัตราเร่งอะไรเนี่ยถือว่าดีแน่นอน 117 แรงม้าที่ให้มาถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าให้มาพอสมควรนะครับ อัตราเร่งถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะ โอ้พุ่งกระจุยกระจายช่วงล่างดีนุ่มนวลนะฮะ ระบบการเลี้ยวอะไรเงียบกริบนะพวงมาลัยถือว่าเบานะฮะ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปก็พอดีมือ ถือว่าไม่หนักอ่ะก็ถือว่าตามสไตล์รถซิตี้คาร์ก็จะเบาแบบนี้แหละนะ คุมรถง่ายๆนะเหมาะสำหรับ ผู้ที่หัดขับรถใหม่ๆ หรือว่าท่านสุภาพสตรีนะครับ แต่จริงๆก็ขับได้หมดทุกเพศทุกวัยนะ เป็นรถที่ใช้งานง่ายๆ ค่อนข้างคล่องตัว นะครับ แล้วก็พื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่ากว้างนะครับ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี่ก็กว้างนะฮะ แล้วก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ มีคนเล่นเยอะนะ ราคาดีไม่ค่อยตกเท่าไหร่เนาะราคาถือว่าค่อนข้างแข็งมากๆสำหรับ Honda City นะฮะ หลายคนไม่ชอบนะฮะ ตัวโมเดลใหม่ล่าสุดใช้เครื่อง 1.0 หลายคนไม่ชอบ นะ หลายคนต้องการเครื่องที่มันไม่ได้เล็กเกินไปก็แนะนำตัวนี้เลยฮะ 1,500 ซีซี เครื่องยนต์ที่ Honda มีความชำนาญมามากกว่า 15 ปีนะฮะ เครื่องบล็อกนี้นี่ใช้มายาวนาน มีความชำนาญเป็นอย่างยิ่ง ค่าดูแลค่า maintenance ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไปเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครนะฮะที่มองหาสุดยอดรถเก๋งเล็กๆ ใช้งานง่ายๆ และมีความคล่องตัวสูงกันแนะนำคันนี้เลยนะฮะ 2018 Honda City 1.5 V Plus ไม่ 5,000 โอ้ไม่น้อยเหลือเชื่อเลยนะฮะ โมเดลผลิตปี 2018 จดทะเบียนก็ 2018 นะฮะ เป็นรถประมูลจากบริษัท Honda Leasing นะฮะ โอ้โห ไม่น้อยมากๆเลยนะฮะ รับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 5,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ ตัวนี้ตัว V Plus 689,000 บาท วันนี้นะฮะ อายุรถ 3 ปีกับเลขไมล์แค่ 5,000 กิโลเมตรนะ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะ ขายอยู่ 559,000 บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ราคาเงินสดนะ ลดให้เลยเหลือเพียง 539,000 บาทนะเงินสดนะ 539,000 บาท แต่เราพิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ขอยอดจัด 300,000 ขึ้นไป หรือถ้าใครเครดิตดีจะจัดเต็มฟรีดาวน์ก็ไม่ว่ากันนะฮะ ใครที่จัดไฟแนนซ์ลดได้เลยเหลือเพียง 499,000 บาท
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำสู้โควิด MIDYEARSALE เหลือเพียง 499,000 บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์วันนี้ ฟรีค่าดำเนินการจัดโอน และฟรีค่าประกันภัย โชคครั้งที่ 3 จัดไฟแนนซ์กับ TTB ออกรถวันนี้ขับฟรี 90 วัน
ราคานี้ยังมี warranty ให้เหมือนเดิมนะคะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้ที่ Line Official ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันท่านผู้ชมที่ต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 และโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานออกไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรีรีวิวแบบด่วนๆคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.